คุณแม่เอะใจลูกสาววัยสามขวบกลับจากโรงเรียนอนุบาลร้องไห้พูดซ้ำๆว่าฉี่ไม่ออกฉี่ไม่ออกพอแม่ถอดกางเกงดูเท่านั้นแหละถึงกับช็อกเมื่อได้เห็นสิ่งที่อยู่ในกางเกงลูกนี่นะคะก็คือเรื่องราวของคุณแม่คนหนึ่งที่ต่างประเทศได้ออกมาเล่าประสบการณ์เพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ปกครองคนอื่นๆหลังจากได้ส่งลูกสาววัยอายุสามขวบเข้าโรงเรียนอนุบาลก็มีวันหนึ่งนะคะลูกกลับมาจากโรงเรียนลูกสาวก็จับกางเกงแน่นเลยแล้วพูดซ้ำๆว่าหนูฉี่ไม่ได้หนูฉี่ไม่ออกพฤติกรรมที่แปลกไปของลูกสาวทำให้ผู้เป็นแม่สับสนเพราะว่าปกติลูกสามารถเข้าห้องน้ำเองได้กระทั่งเมื่อเธอตัดสินใจช่วยลูกสาวถอดกางเกงออกสิ่งที่เธอเห็นตรงหน้านะคะถึงกับทำให้เธอร้องไห้ออกมาเพราะปรากฏว่าร่างกายของลูกสาวเต็มไปด้วยทรายและกางเกงของเธอก็สกปรกมากๆหลังจากคุณแม่ไปสอบถามลูกสาวอยู่นานนะคะเด็กก็ยอมบอกความจริงว่าลูกสาวเนี่ยขอครูไปเข้าห้องน้ำแต่ว่าครูกลับไม่สนใจและไม่ยอมพาไปยิ่งไปกว่านั้นครูยังขู่เด็กๆว่าถ้าใครไปเข้าห้องน้ำจะถูกตีเด็กก็เลยกลัวมากไม่กล้าขออีกทำให้น้องที่ไร้เดียงสานะคะแอบวิ่งไปพื้นทรายของสนามเด็กเล่นเพื่อปัสสาวะแบบลับๆเพราะว่าไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไงค่ะ